วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทบาทมิดฟิลด์ตัวกลางที่เน้นความเข้มข้นทางกายภาพ และการป้องกันเชิงรุก นั่นคือ Pressing Central Midfielder หรือกองกลางจอมกดดัน ในเกม Football Manager สองพันยี่สิบหก ครับ บทบาทนี้คือผู้เล่นที่คอยตั้งค่ามาตรฐานของการ pressing ในแดนกลาง และทำลายการรุกของคู่แข่งอย่างดุดัน Pressing Central Midfielder คือผู้เล่นที่ต้องมี work rate และความดุดัน aggression สูงเป็นพิเศษ เขาจะก้าวออกจากตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง เพื่อเข้าประชิดและกดดันผู้เล่นคู่แข่งทันทีที่ทีมเสียบอล บทบาทนี้สำคัญมากในการเล่นใน High Block หรือ Tactic Gegenpress เพื่อแย่งบอลกลับมาครองให้เร็วที่สุด และเปลี่ยนเป็นเกมรุกโต้กลับทันที เขาคือเครื่องมือสำคัญในการรักษาความเข้มข้นของเกม หน้าที่หลักของ role Pressing Central Midfielder กองกลางจอมกดดันมีหน้าที่หลักในการเข้าสู่การ pressing อย่างดุดัน โดยจะวิ่งตรงเข้าไปหาผู้เล่นคู่แข่ง ที่กำลังครองบอลในพื้นที่กลางสนาม เพื่อจำกัดเวลาและพื้นที่ในการเล่นของคู่แข่ง เมื่อแย่งบอลได้สำเร็จ เขาจะรีบจ่ายบอลที่ง่ายและปลอดภัย ไปยังผู้เล่นที่สร้างสรรค์เกม หรือจ่ายบอลแนวลึก เพื่อเริ่มการโต้กลับเร็วทันที แล้ววิ่งยังไงหรือยืนตรงไหน ใน out of possession จะเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วจากตำแหน่ง ซี เอ็ม เพื่อเข้าปะทะและกดดันผู้เล่นคู่แข่งที่อยู่ในระยะ การเคลื่อนที่นี้อาจทำให้เขาต้องวิ่งออกจากพื้นที่รับผิดชอบชั่วคราว ดังนั้นจึงต้องการมิดฟิลด์อีกคนคอยชดเชยพื้นที่ว่าง และใน in possession เขาจะยืนอยู่ในตำแหน่ง ซี เอ็ม และทำหน้าที่เชื่อมเกม โดยการจ่ายบอลที่ไม่ซับซ้อน เน้นการสนับสนุน เกมรุกหลังจากการแย่งบอลกลับมา และมาดูกันว่าค่าพลังหลักๆ ที่จำเป็นสำหรับ PCM ในบทบาท Pressing Central Midfielder มีอะไรบ้าง หนึ่ง. Work Rate อัตราการทำงานต้องสูงสุดเพื่อวิ่งไล่กดดันและครอบคลุมพื้นที่ทั่วสนาม สอง. Stamina ความอึด เป็นหัวใจในการรักษาความเข้มข้นของการ pressing ตลอด เก้าสิบ นาที สาม. Aggression ความดุดันในการเข้าปะทะและไล่บี้เพื่อแย่งบอลคืนมา สี่. Tackling การเข้าสกัดต้องแม่นยำและเด็ดขาดในการทำลายเกมรุกของคู่แข่ง ห้า. Teamwork การทำงานเป็นทีมเพื่อให้การ pressing ทั้งทีมเกิดความสอดคล้องกัน หก. Pace and Acceleration ความเร็วและการเร่งความเร็ว เพื่อปิดพื้นที่และเข้าถึงตัวคู่แข่งให้เร็วที่สุด PCM ที่ดีต้องมีความมุ่งมั่นสูง และมีคุณสมบัติทางกายภาพที่โดดเด่น แม้ทักษะการสร้างสรรค์เกม หรือ Vision Passing จะไม่สำคัญเท่า แต่ต้องมีค่า Tackling ที่ไว้ใจได้ เพราะเขาจะเข้าปะทะบ่อยครั้ง สรุปแล้วบทบาท Pressing Central Midfielder เหมาะสำหรับผู้จัดการทีมที่ใช้แท็กติก เน้นการ Pressing สูง และต้องการมิดฟิลด์ที่แข็งแกร่ง และกล้าที่จะเข้าปะทะในพื้นที่กลางสนาม เขาคือผู้เล่นที่มอบพลังงาน ความดุดัน และความสามารถในการแย่งบอลคืนให้กับทีม ตัวอย่างนักเตะที่เหมาะกับสไตล์นี้ก็คือจอร์แดนเฮนเดอร์สันในช่วงที่เล่นกับลิเวอร์พูลยุค peak ๆหรือคาเซมิโร่เมื่อถูกมอบหมายให้เล่นสูงขึ้นเพื่อ pressing ซึ่งเป็นผู้เล่นที่เต็มไปด้วยพลังงานและความดุดันในการเข้าปะทะ เนื้อหาก็มีประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามเล่น FM ไว้เลยนะครับ วิดีโอหน้าอยากให้ผมเจาะลึกบทบาทไหน คอมเมนต์บอกมาเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
See you in the next match. See you in the next match. See you in the next match. แสงไฟดับแต่เกมยังไม่จบ เล่น เล่นทุกคลิปคือบทใหม่.